สวัสดีครับวันนี้ลืมแล้วครับ ก็จากแต่ว่าเราลุงตาว่างมาเราเรื่อง เอ่อยังไม่ไปเลยกันยังอยู่ ยัง ยังอยู่จันทร์ปฐมก็ยังอยู่แถวยังอยู่ตำในวัดท่ามบ่อนะวนเวียนอยู่ตรงนั้นนะบ้านนั้นก็อยู่ตีนวัดอยู่เก๋ๆวัดไม่ไกลกัน ก็เลยเล่าเรื่องแต่วัดท่ามบ่อเพราะยังไม่เห็นลูกกว้างยังเด็กปฐมยังเด็กๆไปหน้าไปร้ายเลยก็ มาอยู่วัดมั่งออกไปตัวตามบ้านมั่ง อ่าครับผมจะลืม ปวดโซ่แต่เลยปี ลง อ่าสองพันห้าร้อยนะหนึ่งห้าร้อยสอง ห้าร้อยสามโอ้เราลาวมันดีลาวเรื่องฐานในวัดลาวฐานพระครูอุดมกนารักลาว ไอ้ยา ไม่รู้เขาคิดกันปื้อกันนะกรรมการฐานผู้ใหญ่กำนัน เอ่อเด็กคนสำคัญของสามบอเนี่ยเขาคิดที่ตั้งโรงเรียนมัธยม นานนานแต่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 ว่าผมเล่าเรื่องที่ว่าห้องแถวพระกาวห้องเจ็ดห้องนั้น ถึงกันนี่การเรียนทางพระทางนักธรรมมันเนี่ย ลดบทบาทความสำคัญลง ถึงฐานแกเห็นว่า กุฏิห้องแถวกาวห้องนั้น แต่ก่อนมันยกปืนสูงเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องห้องหนึ่งสององค์สามองค์ถึงแต่หลังแก แกยุบห้องแถวนั้นนะเอาปืนออกเม็ดอาลงมาตั้งดินตีปืน ยังเป็นห้องแถวอยู่เนี่ยเดี๋ยวทำขึ้นมา ก่อนกรีดมา ดับอิฐขึ้นมาครึ่งนึง ใจทุนเลยนะ กลายเป็นโรงเรียนกันนี่ ตั้งเป็นโรงเรียนกันโอ้หานเย้ยอันนี้ฐานคิดกันหลายคน บุคคลสำคัญของสามโบนะ คิดกันเลยกันนี่ระดมคนหน้าครู ห้าครูมาสอน ห้าครูเย้ยห้าผู้จัดการ จำโอ้ยเจ้าจังเลย แต่แต่ว่าผมเล่นเรื่องอ่า อ่าอะไรเลือกผู้เทนครูบุญเริ่มเอกูรู้เอ่อที่ลุงเลือกผู้เทนนั่นเลย แล้วก็พศสองพันห้าร้อยถึงนี้พศสองพันห้าร้อยสองห้าร้อยสาม ห้าร้อยสามมันเลยฐานคิดกันอ่ากับ อาจารย์บุญเริ่มกันเลย แล้วก็กำนัน กำนันจำผู้ใหญ่ใจ ใจอินนาพรผู้ใหญ่จำจำกระเทศสมบูรณ์ ดื่มลืมไปแล้วบุคคลสำคัญนั้นแหละพวกกำนัน ตามโบอยู่กันนะ ตำบลวัดซุนไม่ใช่ตามโบวัดตามโบอยู่ตำบลวัดซุนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา ก็ตั้งโรงเรียนมัธยมไหม ตั้งตั้งในบริเวณวัดเราเลย ทำทำห้องแถวเก่างั้นให้มาเป็นโรงเรียน ก็ได้ ได้ ครูเย้ยนะครูเย้ยเลยอันนี้ครูครูบุญเริ่มเอกูรู้อันนี้ เอกูรู้นี่ถ้าพี่น้องติดตามข่าวสารทางการเมืองของสงขลาก็น่าจะได้กินนามสกุลเอกูรู้เกี่ยวกับอบจแล้วโยมผมก็ไม่กล้าเข้าใจมาอยู่ตอนนี้เดียนาน อ่าก็มาเป็น เป็นครูเย้ยนะแกมาเป็นครูเย้ยแล้วก็ผู้จัดการรู้สึก ครูจำก่อนมาว่ารู้ว่าครูครูครูผู้ใหญ่ในบ้านชายผู้ใหญ่ชายอินนาพร จะเป็นผู้จัดการแล้วเป็นเนี้ยเขาแต่งตั้งให้ตามหลักเกณฑ์ก็ตีเขาตั้งเป็นโรงเรียนละท่าน เดี๋ยวก็ครูจำที่เป็น ไม่รู้ผมตรงเนี้ยแต่ว่านะบุคคลสำคัญของ ที่ตั้งโรงเรียนนะเลยเขาเปิดโรงเรียนมัธยมปีสองพันห้าร้อยสามมันเลย เด็กสามโบเด็กวัดเด็กวัดซุนเด็กลาวะเด็กอย่างนั้นเลย วัดซุนเจดีย์ห้ามวัดดูที่ยัง ในกลุ่มมันนะโบโซ ก็มาเรียนกับพระโบมากันนี่สองจันอยู่เรียนกันมากมากัน ครู ครูอิมสุจริตตุลการครูเจริญขจรตุกทิศครูทิพย์ บุรณ พันธ์ ตายไม่เร็วเพิ่งตายเพิ่ง ได้เข้าว่าครูเลื่อนก็เพิ่งตายครูทิพย์ก็เพิ่งตายนี่ เออ ก็ตรงเรียนมัธยมรู้นั้น สนุกสนานกันดีทั้งวัดเด็กทั้งพี่ ตาตาปลาอ้วนนอนนั่นโรงเรียนมัธยมใช่วัดอ้วนนอน ใช่วัดพระตีนนี่โรงเรียนประถม ตรงกลางนั้นพระเนน เยี่ยวเม็ดนี่ทั้งวัดเด็กทั้งพี่ คราวนี้เด็กที่อยู่ไกลๆก็มาอยู่วัดกันเลย โรงเรียนสามบ่อวิทยาทานนานนานนาน สามบ่อคือโรงเรียนเปลี่ยนศึกษาสามบ่อคือวัดวาอารามสงฆ์สามบ่อคือหมู่บ้านตันบอกทรงพุทธธรรมสงฆ์รวมนามเป็นสามบ่อ <laughs> วิ่ง วิ่งประจำโรงเรียนนี่ไอ้ไอ้โม่รุ่นเล็กทุนซี่บุคคลสำคัญหลายคนมันเกิดนะ เด็กทุนซี่มั่งนี่มันอย่างนี่เดี๋ยวเลยพอ พอเควสพบมั่งเควสพบ ตาว่างเรามั่งผิดพลาดบอกพร้อมก็ไปกับหน้าเพื่อน เรียกควังอยู่มั่งไงไม่รู้คอยควังมั่งแต่ว่าผมก็ก็ก็เอาไปไปก่อนนะนี่ละตาที่จำได้กัน ก็โรงเรียนมัธยมเปิดก็เยี่ยวเม็ด ครูก็เป็นเรื่องของเปรตเด็กนักเรียนมอเออประถมเราแต่ก่อนเด็กประถมนะใส่เสื้อกากีนุ่งกางเกงกากีกัน เข็มกัดก็ไม่ไกลมีเจ้ากาด ไปอยู่ล่างนี้เด็กนักเรียน กากีตั้งโรงเรียน ไม่รู้เสื้อกา เสื้อก้าวไม่กามีใส่ผมก็ตั้งแต่จันนึงถึงจันเซ่ใส่เสื้อกากีอ่ะมาเตะลูกเสื้อตั้งโรงเรียน ถึงโรงเรียนหม้อเลยมัธยมมันโรงเรียนหม้อเขาใส่เกลือกันใส่ตุ้มเตา ใส่เสื้อข้าว เรียบร้อยก็ที่เด็กเรียนหม้อ สะอาดเลย พัฒนากันเลย อยู่กันพัฒนาเร็วพัฒนาเร็วอ่าแต่ก่อนเออ เออศูนย์สี่ศูนย์สามก็เปิด มังั้นอย่างใจปากกามึกซึมเออสุกว่าจังจือดิน ลูกลื่นไม่มีที่นะสองพันห้าร้อยสามมันลูกลื่นยังไม่ข้ามมาที่ปากกาลูกลื่นนั้นยังไม่ยังไม่มีใจถึงอันนี้กระเป๋าแต่เด็กโรงเรียนประถมเราก็ใจกระเป๋าแบบใบโน้ต กระเป๋าใบโน้ตเด็กประถมจะใส่จะหิ้วไปโรงเรียนกัน ใส่ใส่เป๋าใบโน้ตพอทุนซ้ำ ทุนสองทุนสามเดิมมีกระเป๋าพลาสติกเออเออเออเดิมมีกระเป๋าพลาสติกแล้วก็มีพลาสติกโรงเรียนมอก็หิ้วก็เก็บ กระเป๋าพลาสติกที่ดำ แต่งตัวสวยๆกันเลยซึ่งเราเด็กจันซี่เขาเปิดเปิดหมอนึ่งเออก็เปิดหมอนึ่ง ก็มีครู จ้ามคนนั้นได้ติดผมว่านะครูอิมครูติบครูเลื่น เดี๋ยวก็ครูเอิมครูบุญเอิม ถึงอันนี้พอทุนซี่ทุนซี่ผมจบ จบปสี่ทุนสามจบปสี่ พอทุนซี่ผมเข้าปหมอนึ่ง เข้าหมอนึ่งไปได้ทักทัก ทักเทอมได้ก็เปลี่ยนเป็นปห้าแล้วยุคร้อยต่อจริงเพราะมันยุคร้อยต่อ จากหมอนึ่งนั่งชื่อ อังกฤษไดเรกแม็กทอดไอ้ชัวนะถึงไม่ใช่นั่งชื่ออะไรชัวก็ของหมอนึ่งถึงก็เปลี่ยนเม็ด แต่เด็กหมอนึ่งกันไอ้บ่าวผมมันไอ้บ่าวผมมีพี่ชายอยู่คนไอ้บ่าวนึกว่าใช้หนังสือเด็กหมอนึ่งตกลงก็เปลี่ยนก็ไม่ไม่ให้ใช้ก็จะผมเปลี่ยนเป็นปห้า ผมได้เรียนหมอนึ่งสักเทอมนะเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนเป็นปห้าก็ ก็เรียนปห้ากันเลย เด็กหมากปห้าจันทร์ร่องจันทร์ตึงครูก็ปืมขึ้นมา จำเรื่องครูเลยวะ ครูครู ครูนัท ครูบรรจบปนัดศรีครูมนัส สุนัทเลยวะสุรัตน์ลืมเร็ววะลืมชื่อคุณครูแล้ว ครู ครู ครูไรเราวะครูยิ่ง ครูครูรวยลื่นไม่ใช่ครูครูรวยลื่นกันจะว่าครู ครูไรเราวัตธรรมว่าเอาครูบนครูบนเออครูบนครูบนวัตธรรมครู ครูการดา ครู ไอ้ครูอาลี ลืมแล้วลืมลืมแล้วอาลี กานั่นแหละ กาเพิ่มนักเรียนขึ้นมามากเป็นสองจันผมขึ้นปห้า ตึงขึ้นปห้ากันนี่เรา นึกนึกถึงเด็กนักเรียนเนี่ยอยู่อยู่กันนะเด็ก มันปาตุ้มมันปอซี่เด็กเล็กๆใช่ไหมเราปปห้า ถึงกับผมนู้ขึ้นปหก โอ้ก็ขึ้นหมดสองหมดสามกันเลยเลยน่าอยู่ในบ้านก่อน ก็เขา ก็ก็มีการแสดง ทุกที่เลยถ้ามีการแสดงแล้วอยู่อ่านวันเด็กคืออ่านหลับนองไม่เอออ่านปีไม่เออเด็กมัธยมก็ ไม่ตีทำเลยก็ให้แสดงออกก่อนเดี๋ยวประจำผมก็นี่ได้อ่านกันนี่ลืมให้แสดงกันไม่รู้วันเลยตอนหลับหนองไม่อ่านปีไม่ลงตำนองเนี้ย เอาลาวคุณตาว่างได้รับบทบาทเป็น แสดงกันลาว เร็ว พอเรื่องเรื่องการแสดงกันหน้าโรงเรียนหน้าชั้นเวลาเขามีงานหน้าเขียนว่าชั้นปห้าแสดงอะไรชั้นปหกแสดงอะไรแบบเนี้ย คุณว่างคุณว่างเมื่อนี้เมื่อนี้ไปแสดงเรา ไม่รู้ผมแสดงไปได้หลายได้เล่นกันนานเหลืองั้นทำแต่งตัวลูกเสือก็เรียนลูกเสือกัน ลูกเสือแต่งกากีกลางม่วง ช่วยตุ้งเต่ายาว โอ้ลูกเสือเดินเดินต่างไกลอยู่ขั้นโอ้มันก็ทำเหมือนแบบแบบในเมืองพี่เราก็มารู้เรื่องมันนะ ก็เดินต่างไกลไป ไปโบสถ์รู้ไปอุ้งข้าวกันต่างไกล เออแกงว่าเด็กยุคนี้ก็ไม่รู้มีเลยมั้ย ช่องที่จำถึงอันนี้ไปเจอแสดงไงตัวข้าวขายที่เออตัวข้าวตัวบทรู้ ถึงนักเรียนจะต้องออกไปแสดงกันเลย ลูกเสือแสดงกันแล้วเรา เลยว่าเราเรียนเป็นผู้กุมมาเลยนะ ไม่รู้เวลาจะเวลาวัดที่อ่ะก็จู กันแหละคุณว่างเจอเด็กเด็กเด็กกันนะ เล่นเงิน เล่นเป็นผู้กุมคนบ้าสวนาไม่รู้เคยคิดแต่เรื่องนี้ ออกมาเป็น โดราออกมาเป็นนั่งลุงออกมาเป็น ดีเกออกมาเป็นนั่นนะมาตีตัวตีตัว ออกมาแสดงกันตีตัวตีตัวตีตัวถึงแต่ลังผู้คุมออกมาเรียกอะ ผู้ผู้คุมออกมาถึงรายงานตัวคุณว่างเป็นผู้คุม <laughs> แต่ว่าได้กันนี้อันนี้จบเป็นเรื่องนึงเอ่อมัธยมเราเรียน จบ ปีหนึ่งปีสองมหนึ่งมสองมสาม เอ่อปปปปเตรียมปเจ็ดเออเราเรียนปเจ็ดเตรียมปเจ็ดเด็กเด็กออกกันมากไม่รู้มันไม่รู้มันความเจริญมาถึงเลยรถประจำทางก็มีถึงเด็กก็ติดแถววัดดูที่ยังปัง เมื่อปังทีกูเลยเขามีรถมันเข้าไปเรียนในเมืองกันเม็ด ถึงผมเด็กปหกเด็กปเจ็ด เด็กย้ายกันเม็ด มันย้ายไปเรียนในเมืองกัน ถึงเด็กชายอย่างเลือดแต่ป้อมคน เด้ที่ ไม่รู้ไปเรียนได้กันจ้ะ อย่างเลือป้อมคนถึงเด็กเลยเจ้ามาแต่โนดคน ไอ้ไอ้ตั้มไอ้ตั้มไอ้ตั้มจู่จืนเป็นตำรวจ ไอ้ตั้มคนหนึ่งเรากลายเป็นสองคนอยู่กันสองคนเด็กยิ่งเจ็ดคน แต่ยุ่งเราเลยเออมีเออเออสองเออมีกิจ รวยเคยเล่าวะก็ตัวก็ตัวตะกูลืมมั้งเออจำอันนั้นอย่างเลือดต่างจันอย่างเลือดเสียคน จันโปรเจกต์ว่าเปลี่ยน คานี้ ครูเว้นตาปิดตาเนี่ยเด็กต่างจันยังเสียคนนะ เอาเจ็ดคนนะคานี้มันไป เด็ก ปหกมันมากเลย มากช่องจัน จึงครูไปกัดเลือกเด็กจะลาจะมาเรียน จันเล่า เหลือผมคนเก่ง ตกลงอ่ะมันรู้มามันเรียนเก่งว่าเราพี่เลย แต่ใกล้มาที่ที่เรียนมา ไอ้ตอนไอ้เวียน ไอ้เตียง ไอ้อะไรเราว่าที่ก็ป้าจารย์กันมาเรียนไอ้ติด ตา กี่คุณวะมันมันเขาชอบกัดเรือกันมาเด็กติดเก่งๆไงมาเรียนจันเล่าอะแต่จริงมันเรียนอยู่ปห้าปหกมันขึ้นมาเรียนปเจ็ดตันที่ปลอมโล เรากลายเป็นเด็ก <laughs> ที่แหละไอ้ตกตกลง เขาอย่างเรือ ชันลงมาแต่เอาก็จริง เด็กเต็มไปเอือนะมันกลับยายกลับมาอยู่เราเด็กเต็มเราเด็กลุยเม็ด ตอนนี้จบมอสาม หมอหนึ่งหมอสองหมอสามเด็กมามาแต่เอื้อนกันมั้งพอหมอสามมาแต่ในเมือง เล่ที่มาในเมืองปีนั้นเด็ก นักเรียนโค้งมาแต่ดูเด็กเยอะๆเด็กที่เขาเข้าตำรวจเขาเข้าตำมันถึงไม่ไม่ไม่จบหมอสามมัน ถึงมันมาต่อสามบ่อกันเลย มันมาเรียนสามบ่อมาเรียนชั้นโลกันมากันปีปีซักแกว่าเปื่อนปีซัก ตาจะเลียวตามปีซักคนใหญ่นี่คนแก่บวชแล้วนี่เราเด็ก ปีซัก ปีดิน ไอ้ติ้นไอ้ติ้นเรากระจางน่าจะยังอยู่ดินก็ไม่รู้ยังอยู่หรือไม่ ทิศไอ้ดินปีเอียด ปีเอียดอยู่แต่วัวซอยผู้หญิงเดี๋ยวค่อยลาวอ่ะคนแก่ๆมาเรียนจันโลกัน ไอ้ดินไอ้ จะเรียกพ้นจะเรียกพ้นเออยี่เล่นท่าดี <laughs> ไอ้แดงไอ้แดงนายดูไอ้แดงมันเอาเพลงลูกกรุงมาลองกันในบ้านเราเราได้รู้เองได้รู้จักเพลงจรินทนากรได้รู้จักเพลงลูกกรุงกัน ได้รู้จักนั่ง เด็กในเมืองไงมาเล่าให้เรากว้างให้เรานี่ไม่เคยเข้าเมืองกันเลยจนกระทั่งจบหมดทอดซ้ำไม่ใจเคยเข้าเมืองเมืองแต่จะลื่นว่าเพื่อนคือละนุนจะลื่นเร็วจะลื่นที่สุดปีนั้นพอซ้อแต่โดยเลยว่าเรา ที่จบหมดทอดซ้ำเลยพอซ้อสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยเก้าจ่ายจ่ายสองพันห้าร้อยเก้า ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยเก้าผมจบ หมดโซ่ซ้ำเราไปซ่อมดูที่วัดที่ลาเรียวก่อนเราไปเรื่องยาวกันไปซ่อมดูก่อน เด็กมากเนี่ยใจได้ ก็ได้ไปเป็นดูมาก็ได้ไปเป็นตำรวจได้เป็นครูผมไปสอบก็เอาอะไรก็ไม่ได้สักอย่างตัวลุงไปสอบครูก็ไม่ได้ไปสอบ ตำรวจก็ไม่ได้ ตำรวจไม่ใช่ไม่ได้ไปเรียไปปลอมเปลือนแล้วไปสมัครปลอมมาแล้วไปไอ้ ไอ้เวทไอ้เวียน เคยลาวไอ้เวทไอ้ไอ้ปาบเออภาพมาแต่มาแต่กรุงเทพเด็กกรุงเทพเด็กนวลนรดิศมาเรียนยาโลเด็กเจริญเด็กกรุงเด็กมาตีเจริญมาอยู่สามบ่อกันพวกนี้ได้ตำรวจกันเม็ดตกลงตำรวจครูปีหลังเขาก็ได้เป็นครูฟรียังจะเพิ่มคนเดียวตกกลาง ไปสอบเลยก็ไม่ติดกับเพื่อนนะ กาเดี๋ยวก็แล้ววันนี้ก็ตามที่ก่อนจบหมดซ้ำเร็วกับหน้าก็ที่สวัสดีครับขอบคุณมากๆที่ติดตามกวางตามพ่ออย่าว่ากันเลย